หน่วยวันลอยกระทง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย วันลอยกระทงสำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันได้เลยค่ะ
หนูแฮปปี้มีปัญหา ตอนลอยกระทง
แม่คะ แม่ทำอะไรอยู่หรอคะ
แม่กำลังทำกระทงอยู่จ้ะลูก เย็นนี้เราจะได้ไปลอยกระทงกันจ้า
ทำไมเราต้องไปลอยกระทงกันด้วยล่ะคะ
ประเพณีการลอยกระทงเป็นเหมือนการแสดงการขอบคุณน้ำจ้ะลูก มนุษย์เราดำรงอยู่ได้เพราะน้ำ เราต้องรำลึกว่าต้องใช้น้ำอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ทิ้งขว้าง และไม่ทำให้น้ำสกปรก เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำ ในฐานะที่เป็นผู้ให้ชีวิตเรา ให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้จ้ะลูก
แล้วทำไมแม่ถึงใช้ต้นกล้วยมาทำเป็นกระทงล่ะคะ
ต้นกล้วยเป็นวัสดุธรรมชาติจ้ะลูก สามารถย่อยสลายได้ ทั้งต้นกล้วยและส่วนต่างๆของต้นกล้วย ก็สามารถย่อยสลายได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจ้ะ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุอื่นๆที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ มันก็จะกลายเป็นขยะ เป็นการทำลายแม่น้ำ ทำให้น้ำเน่าเสีย หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ต่างๆได้ด้วยจ้ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกปลาในน้ำ พวกนก พวกสัตว์ต่างๆที่คอยหาอาหารมาดำรงชีวิต ถ้าพวกมันกินขยะพวกนี้เข้าไป อาจทำให้พวกมันต้องตายได้เลยนะจ๊ะลูก
โห น่าสงสารจังเลยค่ะแม่
ใช่แล้วจ้า
หนูขอลองทำกระทงด้วยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ มาจ้ะ เดี๋ยวแม่สอนทำนะ
ค่ะแม่
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานก็จบลงไปแล้ว สนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ ส่วนประกอบของกระทงกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
ส่วนประกอบของกระทงนะคะเด็กๆ ก็จะมีใบตอง มีหยวกกล้วย หรือฐานกระทง มีดอกไม้ มีธูป และมีเทียนนะคะ พอเรามีส่วนประกอบของกระทงครบแล้ว เราก็จะได้กระทงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของกระทงกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆเชาวน์ปัญญามาให้เด็กๆได้เล่นได้คิดอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
เกมปริศนาคำทายกันค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายของคุณครูและทายว่าเป็นพยัญชนะตัวไหนนะคะ ตัวฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอกเอก เฉลย กอไก่นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมา ทำอาหารเอ่ย เฉลย ขอไข่นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่สี่ขา เลี้ยงไว้ไถนา หน้าตาคล้ายวัว เฉลย คอควายนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่หลากสี เลื้อยไวเร็วรี่ มีพิษร้ายเอ่ย เฉลย งองูนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง เฉลย ชอช้างนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร มีใจกล้าหาญ คล่องแคล่วชำนาญ เก่งการสู้รบ เฉลย ทอทหารนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอ่ย เฉลย นอหนูนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียว ใบกลมใบเรียว สีเขียวงดงาม เฉลย บอใบไม้นั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ใช้ครีบใช้หาง เคลื่อนไหวนำทาง อยู่ในน้ำเอ่ย เฉลย ปอปลานั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ตาโตสองขา มีปีกนำพา หาเหยื่อกลางคืน เฉลย ฮอนกฮูกนั่นเองค่ะ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เกมสนุกไหมเอ่ย เด็กๆ ตอบคำถามกันได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของกระทงกันไปนะคะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำกันได้ไหมนะ ว่าส่วนประกอบของกระทงนั้นมีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะเด็กๆ มีใบตอง มีฐานกระทง มีดอกไม้ มีธูปและมีเทียนนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองกันด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์และที่สำคัญถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเด็กๆก็อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย